กาประเด็นปัญหาว่าอดีตพี่น้อง ลูกสาวของอดีต อดีตเมียอดีตภรรยา แต่งงานกับเราได้ไหม เนาะ เดี๋ยวต้องทำรูปให้เห็นก่อนแล้วพี่น้องว่าเคยลาวนอนลูกสาวของอดีตเมีย คือเรื่องของเรื่องมัน นายกคนหนึ่งพี่น้องเอายกตัวอย่างว่าตัวเราเนี่ยแหละเนาะ ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเราก็ดูโคนรวมรับนอนนี่แหละ ก็ไม่ได้ลูกกันแล้วเนาะอ่าก็อยู่ต่อมาก็ เลิกกัน อ่าต่อเลาะยาร่างกัน อันนั้นแหละอดีตเมียพี่น้องอดีต <coughs> อดีตภรรยา พอเลิกกันแล้วภรรยาของเราคนนี้ ไปแต่งงานกับชายอื่น พอแต่งงานกับชายอื่นก็มันได้ลูกสาว อ่านั่นเรื่องวันนั้น แต่ลูกสาวนี้นี่ลูกสาวก็เรียกว่าอดีตเลยเนาะอดีตของเมียเรา ถึงเรานี้จะแต่งงานกับลูกสาวของอดีตเมียนั้นอดีตภรรยานั้นได้ไหม พอเห็นแล้วเนาะอ่าภาพอยู่ปานนั้นแหละ อืม อันนี้มีมากัน ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเก็บนี่กะก่อน <laughs> เออให้มันเทก่อนเนาะนะแต่เดี๋ยวถ้าคุบนี่กาไปถึงก็คุบฟันผือมาหรือห้าเดี๋ยวยุ่งกันอยู่แล้วเนาะ อ่า แต่วันนี้นี่พี่น้องเรามาฟังคำตอบ เนาะ จากปัญหาดังกล่าวนี่เดิมที่นั้นพี่น้องถ้าหากว่าหญิงที่เป็นแม่ไม้เลยกับลูกติด แม่ไม้ลูกติดมานั้นแล้วก็มาแต่งงานกับผู้ชายแต่งงานกับเรานี้ฮะลูกสาวของหญิงไม้นั้นก็ถือว่าเป็นลูกเลี้ยงเรา ตรงนี้พี่น้องจำอยู่เลยไม่มีปัญหาเนาะ นะลูกเคยตัวยายลูกพายตัวตาลูกเลี้ยงแม่เลี้ยงนี่ฮารัมบนหนทางมูซอฮารอที่ว่านี่ อันนั้นลูกเลี้ยงมันฉัน อ่านะ แต่ไอ้นี่ตอนที่เราแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้รอบีบะลูกเลี้ยงนี่ห้ามให้ที่เลย แต่พอเลิกกับเรานั้นอ่าหญิงคนนี้ไปแต่งงานกับชายอื่น พอแต่งงานกับชายอื่นมันก็ได้ลูกได้ลูกสาว อ่าถึงมาชอบข้อกับเราวันนี้ยกตัวอย่างถึงเราจะแต่งงานได้ไหม เนาะนะนั่นคือคำถามที่พี่น้อง ถามไว้ใน สัปดาห์ที่แล้ว <coughs> คำตอบพี่น้องก็คือ ถือว่าไม่อนุญาตให้แต่งงาน ยังถือว่าลูกสาวของอดีตภรรยานั้นเป็น <coughs> รอบีบะเป็นลูกเลี้ยงของเราอยู่เลย มันลามไปยังคิดว่าเป็นลูกเลี้ยงอยู่เลยพี่น้อง เนาะ แต่ลูกเลี้ยงที่ว่าแม่ไม้ลูกติดอันนี้ไม่มีปัญหาอันนี้นี่อ่าชัดเจน อ่าเหมือนดังระบุกล่าวในหนังสือ ดออุมดะตุลมุฟตีวัลมุสตัฟตียูซุเตสามพี่น้อง อ๋อหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง เนี่ยบอกเอาไว้พันนี้พี่น้อง บอกว่ามัสอะละตุน เป็นมัสอะละปัญหานะ ตะซาวายะอิมรออะตัน ชายคนหนึ่งนี้ ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง พอแต่งงานกันแล้วอยู่กันแล้วพี่น้องหลังจากนั้นว่าตอลลาก็หา ชายคนนี้ก็หย่าร้างผู้หญิงคนนั้นไปเลิกกัน อ่าเลิกกัน พอเลิกไปแล้วฟาตาซาวายัต ไกรอฮู อ่าหญิงคนนั้นและอดีตเมียเรานั้นภรรยาเรานั้น ไปแต่งงานกับชายอื่น พอแต่งงานกับชายอื่นว่าอาตัสบีบินเตน อ่าหลังจากนั้นอดีตภรรยาของเรานั่นแหละพี่น้องก็เกิดลูกสาว อ่าแต่งงานกับชายอื่นเลยก็อ่าได้ลูกสาวมา เพราะฉะนั้น อย่าว่าปัญหานี้ว่าลูกสาวนี่ลูกสาวของอดีตเมียนั้น ฮารูมัตอาลาซาวยิลอาวาลี ลูกสาวนั้นฮารัมบนอัซาวยิลอวันผัวคนแรกก็คือเรา เหตุผลลิอันนะฮาเพราะแท้จริงแล้วไอ้บินตันนั้นนั้นลูกสาวนั้นนั้น โรบีบะตนเขาเรียกว่าโรบีบะ ลูกเลี้ยง อ่านะเพราะว่ามามันนั้น อดีตภรรยาเรานั้นพี่น้องเราเคยดูคนรับนอนแล้ว นะแล้วเขายังให้ฮุกมว่าเป็นโรบีบะเป็นลูกเลี้ยงอยู่เลย เออมันกินไปถึงนู่นนะ <laughs> เออ ใช่ไม่บาตายไม่อะไรเลยนะ อ่าโทษกันได้แล้วเป็นมะฮรอมกันฮารัมนิกะ บนหนทางมูโซฮารอ ฮารัมนิกะบนหนทางมูโซฮารอเบอร์อัมบินอัมบิลัน ถึงอะไรโรบีบะพี่น้องคำว่าลูกเลี้ยงนี่ฟัรโรบีบะตุ คำว่าโรบีบะลูกเลี้ยงนี้อีอละบินตุซายาติลมาดคูลีบิฮะ ก็คือลูกสาวของเมียของภรรยาที่เราเคยดูคุณเลย อ่า เนาะ ภรรยาของอ่าลูกสาวของภรรยาที่เราเคยดูคนแล้ว ขณะเดียวกันวะลัมยุกัยยีดูบิเกานิฮาเมายูดาตันกับลันนิกะฮ์เอาบะดาฮูขณะเดียวกันฟุกอฮะก็ไม่ได้ไก ฟุกอฮะก็ไม่ได้ว่าเงื่อนไขว่าที่จะคิดว่าเป็นโลกเลี้ยงนั้น มันต้องยั่งอยู่แล้วก่อนเรานิกะห์มามัน หรือมันมายั่งทีหลังฟุกอฮะก็ไม่ได้บอกก็ไม่ได้ไก อ่าฟุกอฮะก็พูดแบบมุตตะเลาะไว้กว้างๆ พูดมุตตะเลาะไว้กว้างๆว่ารอบีบะโลกเลี้ยงก็คือลูกของผู้หญิงที่เราไปดูคน นั่นแหละ เพราะฉะนั้นวัลอามาลูบิลมุตตะลากีนั้นวาญิบุนตามหลักการเกดอบอกว่าการยึดถืออามานไปตามคำพูดมุตตะลักมุตตะเลาะนี้อันนี้วาญิบ อิลาอัยยาริดัลกัยดูจนกระทั่งมีตักยีดมีไกมา กำกับ ซึ่งเพราะฉะนั้นไม่มีไกที่ฟุกฮะก็บอก <coughs> ถ้าฟุกฮะก็บอกว่าลูกเลี้ยงนี่ก็คือจำเพาะลูกของ อ่าผู้หญิงที่เราดูคนและลูกนั้นต้องยั่งอยู่แล้วตอนเรานิกะห์มามันฮะถ้าบอกปานนั้นนั้นได้เลยไม่เยอะ แต่นี่ฟุกฮะไม่ได้บอก นะเลยก็เอาไปตาม คำพูดแบบกว้างแบบมุตตะลอ วะลานะริฟูลีอะฮัดิมมินันอุลามะคีลาฟังฟีซาลีมุสเนฟว่า เราไม่ได้รู้เลยไม่เคยได้พบว่ามีใครสักคนหนึ่งจากบรรดาอุลามะที่ขัดแย้งในเรื่องดังกล่าว เห็นด้วยอ่ากับเรื่องนี้ พอเข้าใจเลยเนาะ ถึงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นี่อินชาอัลลอฮ์พี่น้องถ้าสมมุติมีคีลาม หรือพี่น้องที่ฟังอยู่พบตำราหนังสือว่าไม่ ลูกสาวของอดีตภรรยาไม่เป็นลูกเลี้ยงแล้วไม่เป็นรอบีบาแล้วนะไม่เป็นมะฮรอมแล้วนี่กาซอนะก็พี่น้องช่วยส่งอิบาดัตมาด้วย เนาะอย่าผมมาอยู่คนเดียวแล้วเหนื่อยพี่น้อง เออแต่ได้ไปครึ่งทางแล้วตรงนี้ว่าจากตำราเล่มนี้อุมดะตุลมุฟตีวันมุสตัฟตีนี้ ตำราของอุลามะยามันคนนี้ นะแกก็บอกว่าเป็นรอบีบะเป็นลูกเลี้ยง เนาะถ้ามีกีฬามันหาก็ได้รู้เลยเออมาจานที่เอาเลยแต่งานนี่จานตามอุลามะนี่เลยก็ได้ว่ากันไปเลยเนาะ นะแต่ถ้าจากตรงนี้นี่แสดงว่าเป็นมะฮรอมกันแต่งงานกันไม่ได้ เนาะ อ่านะ วัลลอฮุอาลัม